วันนี้รถไม่เยอะนะ วันนี้เป็นวันที่ที่สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รถไม่เยอะจริงๆนี่เป็นบริเวณลานจอดรถของ โรงแรมใบหยกสกายเอ่อ นี่ตรงนี้สามารถเลี้ยงปลาได้ เมื่อน้ำมานะ น้ำหลากเมื่อไหร่ก็ สามารถเอาปลาดุกปลาช่อนปลาฉลามมาปล่อยได้ แพร่พันธุ์ ตรงนี้มีรถกลับมาจอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืมนับว่ายอดเยี่ยมมาก มีรถบรรดาพ่อค้าแม่ขาย นี่นะ ก็จะมีทุกเกือบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะที่เคยมาจอดที่นี่ เรียกว่า ไม่ต้องไปดูโชว์รูมที่ไหนก็สามารถที่จะ ดูตัวจริงได้ที่นี่นะฮะก็ มาได้เลยนะ มาเดินมานั่งหัวเราะก็ได้
ข้ามสะพานข้ามแยก คลิกขวาเลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนเลย มีป้ายนำ
อืม จัดว่าแจ่มนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ นี่ สี่ เค หกสิบ เลยนะเนี่ย <laughs> กินแบตน่าดู รถเยอะดี ก็ยังไม่เยอะที่สุดนะแต่ก็เยอะดี แดดก็กำลังดีนะไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปโอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดี